ต้องสดใสไม่น้อยนะคะ เพราะว่านักแสดงรุ่นลูกอยู่กันเยอะเลยทีเดียวค่ะ นานๆทีจะได้เห็นนักแสดงรุ่นใหญ่คุณแม่สีดา พัวพิมลออกงานแบบนี้ ครั้งนี้มาพร้อมกับนางเอกชื่อดังค่ะ ทั้งคุณพิงกี้สาวิกา คุณโมอามีนา คุณน้ำหวานกันนพรนะคะ นี่เป็นอีเวนต์แรกประเดิมช่วงคลายล็อกค่ะ งานเข้ามาก็ต้องยิ้มออกนิดนึงนะคะ ทั้งพรีเซนเตอร์สินค้าและมีละครจ่อคิวถ่ายทำด้วย เพราะก่อนหน้านี้เจอทั้งพิษโควิด แถมดวงตามีปัญหา เป็นต้อกระจกสองข้างเลยคุณผู้ชมคะ เป็นเยอะจนไม่กล้ารับงานเลยนะคะ ตอนนั้นแม่บอกว่าเป็นทุกข์มากเลย เพราะตัวเองยังมีภาระหนี้สินหลักล้าน พอดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ตากลับมามองเห็นได้ดี ก็เริ่มมีกำลังใจ บอกตอนนี้ต้องสู้อย่างเดียวแล้วค่ะ ไปฟังเสียงคุณแม่สีดากันค่ะ
ตอนแรกเป็นต้อกระจกตาแม่เกือบบอดสองข้างเลย แล้วพอดีตอนช่วงนั้นเนี่ย ท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูอะส่งแม่ไปผ่า ท่านเมตตาส่งแม่ไปผ่า แล้วตอนนี้ โอ้ หลายปีแล้วนะคะ ก็ประมาณต้องประมาณ5 ปีได้ประมาณถ้าก่อนพอแม่มีเงินมีงานเข้ามา แม่ก็เจ้านี้น้อยหน่อย ไม่กี่พันเอาไปก่อนนะเจ้านี้น้อยหน่อยเอาไปก่อน แต่เจ้าที่เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวต้องรอจังหวะและโอกาสของแม่ตราบใดที่ผู้หญิงคนนี้พูดไปหลายครั้งแล้วนะคะ ทุกสื่อว่า เรายังมีชีวิตอยู่เพื่อสู้รับรองหมดหนี้แน่
มีความมุ่งมั่นแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยสูญเสียลูกชายคุณออฟอภิชาติไป คุณผู้ชมน่าจะจำกันได้ อดีตพระเอกดังยุค 90 นะคะ จริงๆ คุณออฟเนี่ยเสียไปหลายปีแล้ว เป็นข่าวใหญ่โตตอนนั้นเลยนะคะ แต่ทุกวันนี้คุณแม่สีดาก็ได้น้ำใจจากคุณต่ายสายธารนี่แหละ สนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยคุณออฟยังอยู่ คอยดูแลความเป็นอยู่กันแบบสม่ำเสมอ ซึ่งช่วงที่คุณต่ายสายธารสูญเสียคุณแม่ไป คุณแม่สีดาบอกว่าเป็นห่วงมากเลย ยกหูโทรหาเป็นกำลังใจกันอยู่ตลอดเลยค่ะ
แล้วแม่เสียใจมากเลยที่แม่ไม่ได้ไป เพราะว่าเขาจะต้องกักตัวแล้วแม่มีงานต้องถ่ายละครด้วยในเร็ววันนี้ ซึ่งกักตัว 15 วันน่ะแม่ก็คงกลับมาทำอะไรได้ไม่ทัน ว่าตาย ยังไงเนี่ย กระต่ายยังมีแม่คนนี้อยู่อีกคนหนึ่งนะ แม่จะคอยดูแลต่ายเอง คือแม่จะไม่ทิ้งกระต่ายก็ให้กำลังใจต่ายอะค่ะ
ในวัย 66 ปี คุณแม่สีดายังใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ จริงๆ แม่เขามีลูกสาวอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมคะที่คอยส่งเสียอยู่ แต่คุณแม่บอกยังไม่พร้อมจะไปอยู่ด้วยกันนะคะเพราะลูกสาวเองก็มีครอบครัว ส่วนตัวเองยังไหวหาเงินได้เองก็เลยบอกว่าขอใช้ชีวิตแบบนี้แหละทำงานไปก่อนเท่าที่ไหวด้วยนะคะ